ก่อนที่จะเริ่มเรียนคณิตศาสตร์ เรามาดูความรู้เกี่ยวกับถังขยะสีต่างๆกันก่อนนะคะ ถังขยะสีเขียว สำหรับขยะที่ย่อยสลายได้ และสามารถนำมาทำปุ๋ยหมักได้ เช่น ผลไม้ เศษอาหาร หรือใบไม้ ถังขยะสีเหลือง สำหรับทิ้งขยะรีไซเคิล เช่น ขวดแก้ว พลาสติก หรือกระดาษ ถังขยะสีส้ม หรือสีแดง ใช้ทิ้งขยะอันตราย เช่น ขวดยา หลอดไฟ กระป๋องสี หรือถ่านไฟฉาย ถังขยะสีฟ้า ใช้ทิ้งขยะที่ไม่สามารถย่อยสลายได้ ไม่เป็นพิษและไม่คุ้มค่ากับการรีไซเคิล เช่น เปลือกลูกอม ซองบะหมี่ โฟม หรือฟอยล์เปื้อนอาหาร ได้ความรู้แล้วก็ไปเรียนต่อเลยนะคะ น้องแว่นมีขวดน้ำเปล่าสามขวด น้องเปียมีขวดน้ำเปล่าหนึ่งขวด เขียนแทนด้วย สาม รวมกับหนึ่ง เป็นสี่ ดังนั้นทั้งสองคนจะทิ้งขวดลงถังสีเหลืองทั้งหมด สี่ขวดค่ะ ต่อไปนะคะ อุ๊บอิบมีกล่องนมที่ดื่มแล้วสี่กล่อง น้องออฟมีกล่องนมที่ดื่มแล้วทั้งหมดสองกล่อง เขียนแทนด้วย สี่ รวมกับ สอง เป็น หก ดังนั้นทั้งสองคนจะทิ้งกล่องนมลงถังสีเหลืองรวมเป็นหกกล่องค่ะ มอแดนมีกระป๋องทั้งหมดห้ากระป๋อง ส่วนอดัมมีกระป๋องทั้งหมดสามกระป๋อง เขียนแทนด้วย ห้า รวมกับสาม เป็น ช่วยคุณครูคิดหน่อยค่ะ เป็นเท่าไหร่นะ แปดค่ะ เก่งมากค่ะ ดังนั้นทั้งสองคนจะทิ้งกระป๋องลงถังสีเหลืองทั้งหมด แปดกระป๋องค่ะ ต่อไปนะคะ ในถังขยะสีแดงมีกระป๋องสเปรย์อยู่แล้วสามกระป๋อง มีคนนำมาทิ้งเพิ่มอีกสี่กระป๋อง เขียนแทนด้วย มีอยู่สาม เพิ่มอีกสี่ รวมเป็น เจ็ด ดังนั้นในถังขยะสีแดง จะมีขยะทั้งหมด เจ็ดชิ้นค่ะ ต่อไปในถังขยะสีแดง มีถ่านไฟฉายทั้งหมดสองก้อนค่ะ มีคนนำมาทิ้งเพิ่มอีกหกก้อน เขียนแทนด้วย มีอยู่สอง เพิ่มอีกหก รวมเป็น แปดก้อนค่ะ ดังนั้น ในถังขยะสีแดง จะมีขยะทั้งหมด แปดก้อนค่ะ ต่อไป ในถังขยะสีแดง มีหลอดไฟทั้งหมดหกหลอดค่ะ มีคนนำมาทิ้งเพิ่มอีกสี่หลอด เขียนแทนด้วย มีอยู่หก เพิ่มอีกสี่ รวมเป็น เอ๊ะ รวมเป็นเท่าไหร่คะ ช่วยคุณครูคิดหน่อยค่ะ รวมเป็น สิบจ้า เก่งมากเลยค่ะ เรียนกันจบไปแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ พอเข้าใจบ้างไหม ถ้าเข้าใจแล้ว ให้นักเรียนไปทำแบบฝึกหัด สองจุดหนึ่ง การรวมจำนวนสองจำนวน หน้าที่ สี่สิบห้า สี่สิบหก และ สี่สิบเจ็ด รวมทั้งหมดสามหน้านะคะ อย่าลืมส่งคุณครูด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย